นะครับ จงหาความดันของแก๊สคือ P นะคาร์บอนนะ ซี โอ สอง นะตรงนี้นักเรียนต้องรู้สูตรแล้วอ่ะคราวนี้เมื่อนักเรียนเตรียมตัวแปรไว้เรียบร้อยแล้วมาดูครับสูตรเราจะใช้สูตรอะไรอ่ะดูครับเราจะใช้สูตรเนี่ยจากนะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที แล้วเราก็เปลี่ยนครับ N เป็น G ส่วนด้วย M ใหญ่คูณด้วย อาร์ ที เหมือนเดิม P โจทย์ต้องการหา V นักเรียนดู V V ก็ให้มาสองคูณสิบกำลังลบสองคูณด้วยสองคูณสิบกำลังลบสองแทนข้างไปครับ G โจทย์บอกมาเท่าไหร่ครับยี่สิบสองกรัมมวลของนะมวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ครับ C ก็คือสิบสองออกซิเจน โอ สอง ก็บวกด้วยสามสิบสอง สิบหกคูณสองครับนะอ่า โอ สิบหกนะสองอะตอมก็คูณด้วยสองก็เป็นสามสิบสองก็คูณด้วย R นักเรียนดู R ในที่นี้หน่วยลูกบาศก์เมตรความดันเป็นนิวตันต่อตารางเมตร R จึงต้องใช้ แปดจุดสามหนึ่ง ครับอย่าลืมนะครับเน้นแล้วเน้นอีกว่าถ้าปริมาตรเป็นลูกบาศก์เมตรความดันเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนั้นเราต้องใช้ R เท่ากับ แปดจุดสามหนึ่ง ครับคูณด้วย T T ที่เราได้สามร้อยสามสิบนะครับอย่าลืมเปลี่ยนองศาเซลเซียสเป็นเคลวินนะคูณเท่านี้นี่ก็ได้สี่สิบสี่ได้สองอ่ะคราวนี้นักเรียนก็จัดการตรงนี้ว่าจะเท่ากับเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวจะจัดการ P นะเอาสองก่อนสองหนึ่งสองสองหกสิบสองสองห้าสิบร้อยหกสิบห้านะครับคราวนี้สิบกำลังลบสองตัดไปย้ายมาเป็นสิบกำลังสองนะครับตรงนี้นักเรียนก็ไปก็เหลือตัวเรียก P ละ P การนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้วก็เท่ากับ แปดจุดสามหนึ่ง คูณ หน หนึ่งร้อยหกสิบห้าคูณสิบกำลังสอง หารด้วยสองด้วยตัวหนึ่ง นะ อ่ะ นักเรียนก็จัดการเอาเองนะครับตัวเลขยาวที่คุณจอยบอกน่าเบื่อเหมือนกันเวลาจะตัดเลขเนี่ยนะ อ่ะ ฝึกฝนเอานะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ได้เนี่ยก็คือเนี่ยที่ครูหารเก็บเอาไว้ครับได้ P หนึ่งส่วนสี่เนี่ยย้ายจากสองมาคูณนะครับ แล้วได้แปดสามหนึ่ง แปดสามหนึ่งก็คือสิบกำลังสองหายไป และเหลือสามร้อยสามสิบครับตรงเนี้ยถ้าคูณออกมาได้ หกแปดห้าห้าเจ็ด นะ อันนี้มันได้ แล้วได้ หกจุดแปดห้า คูณด้วยสิบยกกำลังสี่นะครับ หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร นักเรียนเรียนม.ปลายก็ต้องแบบนี้ครับ คูณหารตัวเลขเยอะๆ ภาคผ่านนะครับ ไปฝึกฝนมา อ่าดูต่อไปครับ แถังถังแก๊สใบหนึ่งบรรจุก๊าซไฮโดรเจนมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลคือ M นะเท่ากับสอง นะ ซึ่งมีอุณหภูมิยี่สิบเจ็ด ก็บวกด้วยสองเจ็ดสามเข้าไปเท่ากับสามร้อย เคลวิน ลงในถังที่มีความดัน P ครับ เท่ากับเท่านี้นิวตันต่อตารางเมตร แก๊สไฮโดรเจนในถังจะมีความหนาแน่นคือโล เท่าไหร่กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
สองจุด
สอนสองคาบ
สองภาพเดียวพอ
ครับมา
เดี๋ยว ต่อคุณพูด ภาพเดียว
อ่ะ R นะจึงจะใช้ แปดจุดสามหนึ่ง เพราะอะไรครับ เพราะอะไรความดันมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับอ่ะ คราวนี้ นักเรียนก็ดูครับว่า นะ ความหนาแน่นเท่ากับเท่าไหร่ นะอันนี้มันมีสูตรครับว่าจาก นะ P เขียนตรงๆหน่อย P P V เท่ากับ N R T นะ อ่านักเรียนดู P V เท่ากับ N R N R T คราวนี้ เขาให้หา โลเท่ากับเท่าไหร่นะอ่ะนักเรียนดู นั้น P V เท่ากับ G ส่วนด้วย M นะ M ไม่รู้
เด็กได้ยินไหมเนี่ยถามดิ
ถามแล้วได้ยิน เท่ากับ อาร์ ที นักเรียนดูก่อนนะครับ คราวนี้มาดูว่า P เอา M M ใหญ่ครับย้ายไปคูณ เท่ากับ G ไว้ที่เดิมหาร V มา อ่ะแล้วก็ อาร์ ที จัดการเท่านี้คราวนี้ก็ย้ายต่อไปครับตรงนี้ก็คือโล นะครับ P คูณด้วย M หารด้วย อาร์ ที เท่ากับโล นะครับเท่ากับโล นี่เราจะได้โลตามที่ต้องการแล้วมาดู P เท่ากับเท่าไหร่ครับอ่ะ เรียนก็แทนค่า P เท่ากับสอง สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดเก้าสามนะครับ คูณด้วยสิบยกกำลังห้า ส่วน R นะ R นั้นใช้ แปดจุดสามหนึ่ง ที่บอกแล้วนะครับว่าถ้าคำตอบเป็น ไอ เป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับถ้า P เป็นนิวตันต่อตารางเมตรเราใช้ แปดจุดสามหนึ่ง คูณด้วย T ตะกี้สามร้อยใช่ไหม สามร้อยเคลวินนะครับ คูณด้วยสามร้อยตรงนี้เท่ากับโลนะครับ โลนี้จะหน่วยเป็นอะไรครับกรัมต่อ ลูกบาศก์ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับตอนนี้เนื่องจาก G เนี่ยมีหน่วยเป็นกรัมเดี๋ยวคำตอบเป็นกิโลกรัมก็ไปหาทีหลังครับลูกบาศก์เมตรได้แล้วอ่ะอันนี้คูณออกมาจะได้เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเอาเอาสามก่อน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อนยี่สิบสี่จุดเก้าสามคูณด้วยสิบกำลังห้าหารด้วย แปดจุดสามหนึ่ง คูณด้วยสามร้อย นะครับ อันนี้เอาสามหารสาม แปด ยี่สิบสี่ สาม สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม แปดจุดสามหนึ่งครับนี่ได้หนึ่งร้อย แปดจุดสามหนึ่งตัดกันไป ครับ สิบ กำลังห้า ขึ้นไป นะขึ้นไปตัดสองอันเหลือลบเหลือกำลังสาม นะ หมดยังหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้น โลเท่ากับสิบยกกำลัง สามหน่วยเป็น กรัมต่อลูกบาศก์เมตร อ่ะดู อ่ะคราวนี้ เดี๋ยวนะสามแปดยี่สี่ศูนย์ละมีอะไรหายไปไหม เดี๋ยวเขาดูแป๊บหนึ่งไม่หายนะ
ครูผู้ชาลืมคูณ เอ็ม หรือเปล่าครับ
อ้าว M เออใช่ M หายไป ก็คูณด้วยสองเออ ว่ามันหายไปไหนคราวนี้ ก็เท่ากับ นะ สิบกำลังสามคูณ สอง กรัมนั้นทำเป็นกิโลกรัมก็คือสิบกำลังลบสามหน่วยก็จะเป็น กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วตัดไป ก็ได้เท่ากับสองหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะหาย M ไปตัวหนึ่ง นะก็ได้ สองกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วเอออ่ะดูต่อครับ คราวนี้นักเรียนมาดู ข้อต่อไปโจทย์ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันคณิตเลยนะโจทย์ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคราวนี้เราจะใช้สูตรอีกสูตรและเพื่อความคล่อง แก๊สไนโตรเจนจำนวน หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุล ก็คือ N นะครับ นักเรียนเขียนไว้เลยในหนังสือนักเรียนนะครับ เวลาทบทวนจะได้ ดูได้ไวอันจุในภาชนะหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็คือ V ลูกบาศก์เมตรนะครับ อุณหภูมิยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเนี่ยทำเป็น ครับ ยี่สิบเจ็ดก็บวกด้วยสอง เจ็ด สามก็เท่ากับสามร้อยเคลวิน มีความดันเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ คราวนี้เนี่ยเขาเรียกตัวแปรนะครับมี N มี V มี P อ่ะ แล้วก็มี T นะครับ T เพราะนั้นก็สูตรนะครับเนี่ยตรงกับสูตรอะไร พี วี เท่ากับ N จำนวนโมเลกุลค่าคงที่คือ เค บี คูณด้วย T เป็นเคลวินนะครับ นั้น P โจทย์ต้องการหา V คือหนึ่ง N หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลังยี่สิบสามโมเลกุลครับ เค บี นะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เค บี ก็คือ เดี๋ยว หนึ่งจุดสามแปด หนึ่งจุดสามแปด คูณ สิบ กำลังลบยี่สิบสาม คูณด้วย T คือสามร้อย ตัดกันซะ นะ ก็จะได้จำนวนนี้เหลือ หกจุดศูนย์สอง หนึ่งจุดสามแปด คูณด้วยสามร้อยนะครับ อ่ะออกมาก็จะเป็นเท่านี้นักเรียนครูก็คูณดูแล้วได้สองสี่เก้าสามนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องฝึกคูณตัวเลขยาวๆนะครับ อ่ะ หน่วยก็เป็นนิวตันต่อตารางเมตรตามที่เขาต้องการนะครับ นักเรียนก็ได้ใช้ฝึกใช้สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งมาดู อันนี้ก็ฝึกหนังสือเล่มนี้ก็ดีครับก็คือใช้สูตร ฝึกใช้สูตรภาชนะบรรจุแก๊สความดัน P เท่านี้ T เป็นเคลวิน N จำนวนโมเลกุล จงหาปริมาตรครับ V ของแก๊ส เราก็หาครับจากเนี่ยฮะ พี วี เท่ากับ N เค บี แล้วก็ T ก็หา V งั้น V เท่ากับ N เค บี T เอา N เข้ามาหาก็จะได้คำตอบเท่าเขาเลยนะครับ บางทีมันก็ไม่ได้ยากเย็นจนเกินไปนะครับฝึกไปเรื่อยๆดูต่อไป ข้อ หกสิบเจ็ด เปิดหนังสือกูแป๊บหนึ่งหกสิบเจ็ด หกสิบห้า หกสิบเจ็ด อ่ะ คราวนี้มาดูข้อหกสิบเจ็ด นะ เขาบอกว่าภาชนะปิด ก็คือ V ปริมาตรตอนนี้ ลูกบาศก์เมตร บรรจุแก๊สความดันคือ P เท่ากับ หกจุดสี่ นิวตันต่อตารางเมตรที่อุณหภูมิ T นะ ก็เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด บวก สองเจ็ดสาม ก็เท่ากับ สามร้อย เคลวิน ถ้าปล่อยให้แก๊สรั่วออกจากภาชนะความดัน เศษหนึ่งส่วนสี่ของความดันเดิม P P ก็คือความดัน ความดันสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ความดันที่หนึ่ง P หนึ่ง และอุณหภูมิเท่าเดิมก็คือ T หนึ่งเท่ากับ T สอง จำนวนโมล ก็คือ N รั่วครับ N รั่วเท่ากับเท่าไหร่นี่ให้เป็น N สองนะครับที่รั่วออกไป นะ จริงๆนะหา N สองแล้วรั่วออกไปเท่าไหร่ก็คือ delta N ก็เท่ากับ N หนึ่งลบ N สองเพราะนั้น เราต้องหา N หนึ่งก่อนครับและต่อมาหา N สองและนำมาลบกันจึงจะเป็น delta N รั่วออกไปเท่าไหร่ อ่ะคราวนี้เราหา N หนึ่งก่อน เราหา N หนึ่งกันคราวนี้จะหา N หนึ่งเนี่ยนักเรียนก็ดูสูตรครับอ่ะ ก็จาก พี วี เท่ากับ N R T อ่ะมาดู P เขาบอกมาหกคูณสิบกำลังสี่ หกคูณสิบยกกำลังสี่ V คูณด้วย สี่จุด หนึ่งห้า เท่ากับ N ให้เป็น เอ็น หนึ่ง นะครับ R นะใช้คูณด้วย แปดจุดสามหนึ่ง ทำไม แปดจุดสามหนึ่ง ครับ เพราะ V เป็นลูกบาศก์เมตร และ P เป็นนิวตันต่อตารางเมตร เราจึงใช้ R เท่ากับ แปดจุดสามหนึ่ง T คือ สามร้อย นะครับ อ่ะ เพราะนั้นตัดกัน อ่ะ เอา ตรงนี้ตัดนะครับ สาม สอง หก เหลือ หนึ่งร้อย นะครับ สอง คูณด้วย สี่จุดหนึ่งห้า ก็ได้ แปดจุดสาม อนุโลมครับ ว่าตัดกันพอดี ตรงนี้ก็เหลือแค่ หนึ่งร้อย เพราะนั้น นะ ตรงนี้ หนึ่งร้อย ก็คือ สิบ ยกกำลังสองนะครับ สิบกำลังสองตัด สิบกำลังสี่ เหลือ สิบกำลังสอง นั้น เอ็น หนึ่ง จึงเท่ากับ สิบ ยกกำลังสอง หรือเท่ากับ หนึ่งร้อย นะ หนึ่งร้อย หน่วยเป็นโมล เมื่อเราได้ เอ็น หนึ่ง แล้วนะครับ เราก็หา เอ็น สอง ต่อครับ นะ เราหา เอ็น สอง ต่อ เราเลยหาจากไหนครับ เมื่อเขาบอกนักเรียนดูต่อไปครับ เขาบอก P มา เขาบอก T มา เพราะฉะนั้นเราก็จะหา เอ็น สอง ครับ จะหา เอ็น สอง แล้วค่อยไปหา N ที่รั่วไปลบกัน ฟังใหม่นะครับ โจทย์อันแรกเนี่ย เราหา เอ็น หนึ่ง มาได้แล้ว เราจะหา เอ็น สอง จากสูตรไหนครับ เมื่อเขาบอกมี P มี T มี N นะครับ มันก็จะมีสูตร สูตรเก่านะครับ นักเรียนจำได้ไหมว่าสูตรเนี่ย มันจะมี สี่ ห้า สูตร พี หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ ถ้ามวลเปลี่ยนไปเป็น เอ็ม ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับ พี สอง วี สอง และ เอ็ม ที สอง ถ้ามวลเปลี่ยนไปก็เป็น เอ็น หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ็น สอง นะ เนี่ย สูตรเนี้ย ถ้ามวลเปลี่ยนไปนะ ตอนนี้มวลเปลี่ยนไปนะครับ เราก็หา เอ็น สอง จากสูตรนี้ จาก พี หนึ่ง วี หนึ่ง หารด้วย เอ็น หนึ่ง ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง หารด้วย เอ็น สอง ที สอง แต่เขาบอก ที หนึ่ง เท่ากับ ที สอง ตัดครับ อ่ะ คราวนี้ P เนี่ย พี หนึ่ง ก็ใส่ไปครับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง อ่ะคราวนี้ วี หนึ่ง เนี่ยปริมาตรของมันเท่ากันอีกนะเนื่องจากเป็นภาชนะปิดครับนั้น วี หนึ่ง กับ วี สอง ก็ตัดกันอีกนะก็เหลือ พี หนึ่ง หารด้วย เอ็น หนึ่ง เท่ากับ พี สอง หารด้วย เอ็น สอง อ่ะ พี หนึ่ง ไม่รู้ครับ เอ็น หนึ่ง หนึ่งร้อยครับเท่ากับ พี สอง พี สอง นั้นมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน พี หนึ่ง เศษหนึ่งส่วน พี หนึ่ง หารด้วย เอ็น สอง P ตัด P ครับเพราะนั้น เอ็น สอง นะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยหนึ่งร้อยก็เท่ากับยี่สิบห้านะนั้นยี่สิบห้าเนี่ยเราได้มาเท่ากับยี่สิบห้านะโมลนะครับเพราะนั้นเดิมมีร้อยเพราะนั้นเดลต้า N จึงเท่ากับ เอ็น หนึ่ง ลบ เอ็น สอง N หนึ่งร้อยลบ เอ็น สอง คือยี่สิบห้าเพราะนั้นรวบไปเจ็ดสิบห้าโมลครับอ่ะนักเรียนก็ค่อยฝึกไปนะครับเนี่ยมันก็ยาวเดี๋ยวถามก่อนเคมีเรียนแบบนี้หรือครับหืมนักเรียนว่าไงครับ
อืมเคยเจอ
ได้ยินครูครับ
เรียนค่ะ
ฮัลโหลอ่ะเรียนนะเอออยากรู้ว่าเรียนหรือเปล่าเรียนเนี่ยก็หมายความว่าสองวิชามันได้ช่วยกันไงครูจอยสอนครูก็สอนอืมแค่นั้นนะมันได้ใช้ประโยชน์ครับเดี๋ยวจะหาว่าฟิสิกส์แล้วไม่เห็นได้อะไรเลยยากก็ยากนะอ่ะคราวนี้จะได้รู้ว่าเออช่วยกันสอนนะทฤษฎีจลน์แก๊สเรียนเปล่าครับอ่ะมาดูทฤษฎีจลน์ของแก๊สเพราะฉะนั้นข้อกำหนดครับข้อกำหนดนี้ทฤษฎีจลน์ของแก๊สเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ได้สร้างแบบจำลองเพราะเราไม่ได้เห็นตั้งและแก๊สในอุดมคติแหละคือมันไม่เกิดขึ้นจริงครับแต่เขาก็ทำการคำนวณครับเพื่อจะทำได้คำนวณว่าหนึ่งแก๊สประกอบด้วยโมเลกุลมากมายทุกโมเลกุลนักเรียนนึกถึงทุกโมเลกุลนะเป็นก้อนกลมขนาดเท่ากันมีความยืดหยุ่นสูงนะดังนั้นเมื่อชนกับผนังหรือภาชนะมันจะกระดอนแบบยืดหยุ่นนี่คือข้อกำหนดครับข้อที่สองถือว่าปริมาตรรวมของแก๊สทุกตัวน้อยมากนะคือปริมาตรของโมเลกุลของแต่ละตัวของแก๊สนะมันน้อยมากไม่ต้องนำมาคิดครับเพราะฉะนั้นถ้าช่องว่างเนี่ยมีโมเลกุลของแก๊สอยู่เนี่ยไม่ต้องนำมาคิดครับเพราะมันเล็กมากนะก็ตัดทิ้งไป ไม่มีแรงดันใดกระทำต่อโมเลกุลไม่ว่าแรงผลักหรือแรงดูดครับนั่นหมายความว่านักนักเรียนนึกถึงนะ คล้ายๆแม่เหล็ก นะขั้วเหมือนกันดูดกันขั้วต่างกันตัดกันหรือ หรือครับมวลเมื่ออยู่ใกล้กันจะดูดกันไม่คิดครับ นะ ไม่คิดแม้ทั้งแรงโน้มถ่วงครับ นะแรงโน้มถ่วงที่จะดึงโมเลกุลของแก๊สลงนะไม่คิดหมดครับแรงใดๆไม่คิดหมดเลยนะครับ ข้อที่สี่ โมเลกุลทุกโมเลกุลเคลื่อนที่แบบสับสนก็คือแบบบราวเนียนนะนักเรียนคงเรียนเรื่องอะไรครับสารพวกคอลลอยด์ นะในวิชาเคมีก็เรียนการเคลื่อนที่แบบบราวเนียนคือเคลื่อนที่แบบไม่มีทิศทางครับ ผ่านนะครับตอนนี้เราเรียนมาดูสูตรครับ พี วี เท่ากับ เศษสาม เอ็น เอ็ม วี ยกกำลังสองหรือเท่ากับเศษสองส่วนสาม เอ็น เอ็ม อี เค นะครับ อ่ะ คราวนี้สูตรสองสูตรนี้ก็เห็นมีแบบหัดเลยอ่ะมาดูแบบง่ายๆก่อนครับมาดูข้อหนึ่ง เป็นทฤษฎีครับ เหตุใดแก๊สจึงฟุ้งกระจายเต็มภาชนะที่บรรจุ และสามารถบีบอัดให้มีปริมาตรลงกว่าเดิม นะถ้านักเรียนเรียนแล้วของไหลกับของแข็งบีบอัดไม่ได้นะครับปริมาตรบีบอัดยังไงก็เท่าเดิม แต่เป็นเพราะอะไร นะ พอบีบอัดได้เนี่ยสมมติว่าปริมาตรเนี่ย นะเป็นนี้ภาชนะเป็นนี้ โมเลกุลของแก๊สมันห่างกันมากจะมีช่องว่างเยอะ งั้นเราบีบอัดให้มันเล็กลงได้นะครับ ต่อไป มาดูเขาถามอีกว่า เมื่ออัดแก๊สให้ปริมาณลดลงความดันเพิ่มขึ้นเพราะอะไร ที่นักเรียนเรียนมาแล้ว ปริมาตรแก๊สเนี่ย ถ้าความดันขึ้น นะว่าความดันมันมากขึ้นก็จะไปกดให้ปริมาตรของมันเล็กลง ถ้าความดันลดปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้นคือขยายขึ้นนั่นเองแต่เขาถามว่าเพราะเหตุใด นักเรียนมาดู เขาอธิบายว่านะเมื่อเราอัดให้มันเล็กลงนะ มันก็จะเกิดการเคลื่อนที่นะชนนะ ชนกันเองบ้างชนผนังของภาชนะบ้าง นะ ตรงนี้เป็นเหตุผล นะครับเขาบอกว่า ส่งเมื่อชนกันก็เกิดผลให้เกิดความดันสูงขึ้นจำนะครับเมื่อเราบีบอัดเข้าไป นะทำให้โมเลกุลของไอ้โมเลกุลแก๊สเนี่ยมีพลังงานจนเมื่อมีพลังงานจนมันก็เคลื่อนที่ไปชนกันบ้างไปชนกับ ภาชนะบ้างนะ ก็ทำให้เกิดความดันเพิ่มขึ้นผ่านนะครับ อันนี้มาดูเรื่องใหม่ครับ อัตราเร็วของโมเลกุลแก๊สเรียนดูครับ อัตราเร็วของโมเลกุลแก๊ส เขาบอกว่า ผลแล้วแก๊สจะโมเลกุลจะเคลื่อนที่ตลอดเวลาครับตลอดเวลา นะ ถ้ายิ่งมีอุณหภูมิสูงก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น บอกเนื่องจากอัตราเร็วของแก๊สแต่ละโมเลกุลมีค่าไม่เท่ากัน นั้นอัตราเร็วโมเลกุลจึงต้องทำการหาค่าเฉลี่ยครับ นั้นอัตราเร็วเฉลี่ยของโมเลกุลจะเรียกชื่อพิเศษว่า เป็นอัตราเร็ว รากที่สอง ของกำลังสองเฉลี่ย หรือ วี อาร์ เอ็ม เอส นั่นเอง นะครับ นั้นคุณพูดสั้นๆว่าอัตราเร็วเฉลี่ยของโมเลกุลแก๊สหรืออัตราเร็วเฉลี่ยหรืออัตราเร็วแล้วกันง่ายดี นะครับมาดูสูตรครับ สูตร วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ square root V ยกกำลังสองนะครับหรือที่เราใช้บ่อยเนี่ยครับ เท่ากับ square root สาม อาร์ ที หารด้วย M หรือเท่ากับ square root สาม เค บี ที หารด้วย M เล็ก หรือเท่ากับ สาม พี square root สาม พี หารด้วยโล นะครับ นั้นส่วนใหญ่จะใช้สูตรนี้หนึ่ง สอง สามมากที่สุดครับ นะเดี๋ยวเราจะลองใช้ดู นะ อ่ะ ครูผู้หญิงเขา จะให้ครูสอนคาบเดียวเนื่องจากว่าจะให้ไปเตรียม ใต้ถุนโรงยิมให้สะอาดเป็นที่จอดรถนะครับเดี๋ยวครูจะสอนอีกพักนึงอ่ะ อีกนิดนึงเดียวนะ อันนี้มาดูครับ วี อาร์ เอ็ม เอส ครับคืออัตราเร็ว รากที่สองของกำลังสองเฉลี่ยนะครับนี่ชื่อชื่อมันนะ หรือพูดง่ายๆอัตราเร็วเฉลี่ยของโมเลกุลแก๊สแล้วกันง่ายดี ที่เป็นเคลวิน R ใช้ แปดจุดสามหนึ่ง ครับ เค บี นะค่านิดหรือค่าคงที่ของโบชมัน เท่ากับ หนึ่งจุดสามแปด คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสามนะนิวตันเมตรต่อโมลเคลวิน P เหมือนเดิม โรเหมือนเดิม M เล็กคือมวลของแก๊ส มวลแก๊สหนึ่งโมเลกุลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ นะ คูณด้วยนะครับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับ คูณด้วยนี่ครับมวลโมเล มวลโมเลกุลคูณด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ดกิโลกรัม ถ้า M ใหญ่คือมวลแก๊สหนึ่งโมล หน่วยเป็นกิโลกรัม ก็มวลโมเลกุลคูณด้วยสิบยกกำลังสามครับ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ มวลแก๊สหนึ่งโมล นะ มวลแก๊สหนึ่งโมเลกุล M เล็กนะครับ M ใหญ่มวลแก๊สหนึ่งโมลอ่ะแป๊บนึง อ่ะ ครูผู้หญิงตามนะครับอ่ะขอโทษด้วยนะ ให้คาบเรียนคาบเดียวผู้หญิงตามครูไปจัดการใต้ถุนโรงยิมอ่ะทุกคนครับสวัสดีครับไว้อาทิตย์หน้า
ค่ะวันนี้นอนหลับฝันดีค่ะ เดี๋ยวไว้ชดเชยเดี๋ยวครูผู้ชายจะสอนฟิสิกส์แปดคาบเฮ้ยไว้สอนชดเชยให้
อืม
อาทิตย์ละแปดคาบ
อ่ะสวัสดีครับ
ครูผู้ชายสวัสดีครับ
อ๋ออะไรนะอาจารย์
เดี๋ยวครูผู้ชายชดเชยให้ทีละ